แม่พาชูชีออกไปคนเดียวก่อนนะคะลูก ฮะ ออกไปไม่ได้ ออกไปทีเดียวสามตัวไม่ได้อะออสการ์ ออสการ์หนูอยากออกไปเหรอครับ หนูอยากออกไปเหรอครับ ฮะ ออสการ์อยากออกไปเหรอลูก ฮะ แต่แม่ดูหนูไม่ไหวอะลูก ออกไปทีหลัง ออกไปทีหลังได้ไหม <laughs> ออกไปทีหลังได้ไหมครับ หืมออกไปทีหลังนะลูกนะ ให้แม่เอาชูชีออกไปก่อนนะ แม่เอาชูชีออกไปก่อน อย่าให้ป๊าป๊าพาหนูไปทีหลังกันนะครับ โอเคนะ คนเก่ง ดอลล่าหนูไม่วิ่งนะ ถ้าแม่เปิดประตูหนูไม่วิ่งปื๊ดนะคะ เชื่อฟังแม่นะดอลล่านะ ให้ฟังนะ โอเคค่ะ เอาออกมาทีเดียวหมดไม่ได้ค่ะ แม่ดูไม่ไหว ออกมาสามตัวแล้วน้องจะดื้อค่ะ ยิ่งดอลล่ากับออสการ์ถ้าเกิดเอาออกมาพร้อมกันนี่จะดื้อค่ะ ได้เวลาออกกำลังกายตอนเย็นแล้ว ชี้ไม่ได้เดิน2 วันค่ะ แม่ไม่ได้พาเดิน2 วัน วันนี้อย่าพาเดินสักแป๊บนึงก่อน น้องเหนื่อยเดี๋ยวน้องก็เข้าบ้านเองค่ะ ชี้เดินมาทางนี้ลูกมา ดม ดมตลอด ดมฉี่ได้กลิ่นฉี่ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ในซอยนี้เยอะค่ะ ชี้มาทางนี้ลูก หนูดมแต่ฉี่อะหนูอะดมแต่กลิ่นฉี่ น้ำลายไหลเลยค่ะน่ะ พอแล้วลูกมาทางนี้มา ไม่เอา ไม่ดมกลิ่นฉี่ลูกมา คนเก่งมา มา มา มาทางนี้มา มาเร็วๆคนเก่งมา มาทางนี้มา มาเร็ว เดินมา